ครับ ที่เดิมได้ครับจำไม่ได้ไง
ได้ไปศาลแล้ววันอังคารนะคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะค่อนข้างจะเครียด
เครียดไม่ไม่ไม่เครียดครับแต่ว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับจนศาลท่านก็ สังเกตเห็นว่าผมตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าเครียดไม่เครียดเลยเพราะว่าอยู่ตามพูดตามความจริงเท่านั้นครับ
ทำในรอบ
รอบแรกไหมไม่เคยนะ ผมไม่เคยไม่เคยขึ้น อย่างนี้มาก่อนอย่างเงี้ยครับ ครั้งแรกตื่นเต้นมากครับ
ได้ได้ตอบศาลชัดเจนเลยครับได้ชี้แจง
ถ้าถามผมผมว่าชัดแต่ว่าไม่ทราบว่าชัดพอไหม
ประเด็นไหนบ้างครับที่
ครับ ส่วนมากจะเป็น มันจะเป็นรายละเอียดคดีแล้วเดี๋ยวประเด็นที่ท่านสงสัยอยู่อะไรเงี้ยครับเรื่อง นั่นแหละไม่พูดพูดมากกว่านี้ไม่ดีครับ
เราได้ได้ชี้แจงแล้วก็ที่การของเรา เราค่อนข้างที่จะ
ศาลท่าน หวังครับหวัง น่าจะออกมาโอเคครับ ครับหวังว่าครับ จะทำบุญต่อละตอนนี้
แล้ว
การ
ศาลนัดพิพากษาวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าพฤศจิกาครับ มาฟังครับ ครับ
มีความมั่นใจไหมครับ
ไม่กล้ามั่นใจหรอกครับผม <laughs> ต้องต้องขึ้นอยู่กับเอกสารหลักฐานทั้งหมดครับ
แต่หลังจากนี้จะไปทำบุญใช่ไหมคะ ด้วยไหมที่บอก
บังคับได้ครับทำบุญทำครับ ครับ ขอบคุณครับครับ
ครับ